ไม่คิดจะได้วันนี้ อ๋อไม่คิดเลย
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไหร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้
สวัสดีค่ะ กองทัพภาคที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ร่วมกับชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบกและกองทัพภาคที่สาม จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยการสร้างบ้านและมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับทหารกองประจำการ บรรยากาศในการส่งมอบบ้านจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลโทประสานแสงสิริรักษ์ แม่ทัพภาคที่สาม ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าส่วนราชการ ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบก ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สามทำพิธีส่งมอบบ้านให้กับพลทหารชัยสิทธิ์จูกิน ซึ่งเป็นทหารกองประจำการผลัดที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สังกัดกองพันสัมภวุธกระสุนที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่สาม ณ บ้านเลขที่ เจ็ด หมู่ สิบหก ตำบลนาบ่อคำ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยกองทัพภาคที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามได้จัดกำลังพลจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกำแพงเพชร และกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า พร้อมทุนสนับสนุน ร่วมดำเนินการสร้างบ้าน โดยเริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคม จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ยี่สิบสี่ วัน
ก่อนที่บ้านจะเป็นแบบนี้ครับบ้านสภาพเป็นยังไงฮะ
คือบ้านมันทรุดเอียงไปข้างนึง
อือฮึ
เวลาฝนมาลมมาก็ต้องหลบ
ดีใจไหมครับวันนี้ที่ทหารมาสร้างบ้านให้
ดีใจมากมากที่สุดเลย คือลมพัดมาก็ไม่ต้องกลัว
ดีใจมากครับที่พี่ๆกรมทหารพรานสามสิบห้ามาช่วยกันสร้างบ้านให้ผมแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดี ผู้บังคับบัญชาที่เมตตา กับผมครับ
และในวันเดียวกันพลตรีวิทยาแก้วพรหมรองแม่ทัพภาคที่สามรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามเป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่สามส่งมอบบ้านให้กับนักเรียนนายสิบทหารบกธีรศักดิ์ตรงศูนย์ดีซึ่งเป็นอดีตทหารกองประจำการผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดกองพันสัมภวุธกระสุนที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่สามณบ้านเลขที่ ยี่สิบเก้าทับสี่ หมู่ สาม ตำบลปากพระ อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย รวมทั้งได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมทุนการศึกษาให้แก่ครอบครัวดังกล่าว กองทัพภาคที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ได้จัดกำลังพลจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย กองบัญชาการช่วยรบที่สาม พร้อมทุนสนับสนุนร่วมดำเนินการก่อสร้าง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม ห้าสิบสอง วัน
คุณแม่รู้สึกยังไงครับที่ได้รับบ้านในวันนี้ครับ
ปลื้มใจ ที่ทาง หน่วยงาน ของภาครัฐ ได้ สนับสนุนทางลูกชาย ภูมิใจในตัวลูกจ้ะ ที่ได้เป็นทหาร
ขอขอบพระคุณทางแม่ทัพภาคที่สาม และพสบกองทัพภาคที่สาม พสบ กองทัพบก ที่ได้ร่วมกันสร้างบ้านหลังนี้ให้กับผมครับ
ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าว กองทัพภาคที่สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสาม ร่วมกับชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพบก ชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สาม บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อเป็นการช่วยเหลือและเพิ่มโอกาสให้แก่นักเรียนนายสิบทหารบก และทหารกองประจำการ ที่มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ รวมทั้งเป็นการส่งเสริม พัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ครอบครัวของกำลังพลต่อไป เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน